สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวลลิดาแก้วมงคล คณะนิเทศศาสตร์ รหัสนักศึกษา 6354300020 สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ดิฉันจะมาพูดถึงซีรีส์จีน ว่าซีรีส์จีนนั้นมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และเรื่องใดจะเป็นตำนาน และเรื่องใดจะถูกระงับการฉาย มาติดตามคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ซีรีส์จีน สื่อให้ความบันเทิงชนิดหนึ่ง ผลิตในประเทศจีน ดำเนินเนื้อเรื่องด้วยตัวละคร บทละคร ฉาก แสงสีเสียง และ CG เพื่อความสมจริงค่ะ ในสมัยก่อนนั้นซีรีส์จีนเป็นเพียงละครคั่นรายการข่าวหรือรายการประจำชาติจีนเท่านั้นค่ะ แต่เมื่อถึงปีคริสตศักราชที่ 1990 ซีรีส์จีนนั้นได้มีตอนเพิ่มมาถึง 50 ตอน และนำเสนอเนื้อเรื่องในราชวงศ์ชิงทั้งหมดค่ะ กิมย้งได้เข้ามามีอิทธิพลต่อวงการซีรีส์จีนมากขึ้น ด้วยฝีไม้ลายมือในการเขียนนิยายกำลังภายในของกิมย้งนั้น อันดังเลื่องลือไปทั่วแผ่นดินจีน ทำให้ค่ายละครต่างแย่งชิงบทละครของกิมย้งเพื่อมาสร้างเป็นซีรีส์จีนกันมากมาย ตัวอย่างเช่นเรื่องมังกรหยก ชอลิ้วเฮียง และลี้คิมฮวงค่ะ ปีคริสตศักราชที่ 1993 วงการซีรีส์จีนได้เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อมีซีรีส์จีนแนวสืบสวนสอบสวนกำลังเป็นที่นิยม และเรื่องที่เป็นที่นิยมยาวนานถึง 20 ปี นั่นก็คือเรื่องเปาบุ้นจิ้น ที่มีขนาดตอนยาวสูงสุดถึง 250 ตอน และมีคดีที่ต้องไขปริศนาถึง 20 คดี นับเป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่มีตอนฉายยาวนานสูงสุดถึง 250 ตอน และในปีคริสตศักราชที่ 1999 วงการซีรีส์จีนเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อซีรีส์จีนแนววังหลวงกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในประเทศจีน และประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศฮ่องกง ซีรีส์จีนแนววังหลังนั้น มีเรื่ององค์หญิงกำมะลอ ซูสีไทเฮา และบูเช็กเทียน เนื้อเรื่องวังหลังส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับราชวงศ์ถังและราชวงศ์ชิง ทั้งสองราชวงศ์นี้เป็นราชวงศ์ที่รุ่งเรืองที่สุดในประเทศจีนค่ะ ข้อต่อไปเราจะมาพูดถึงประเภทของซีรีส์จีนกันค่ะ ซีรีส์จีนอิงประวัติศาสตร์ เป็นการนำประวัติศาสตร์ของประเทศจีนนำมาผลิตเป็นซีรีส์ ตัวอย่างเช่น บูเช็กเทียน ซูสีไทเฮา และสามก๊กค่ะ ซีรีส์จีนแนวกำลังภายใน เป็นซีรีส์ที่นำเสนอวิทยายุทธและท่วงท่าลีลาของการต่อสู้ของประเทศจีน ตัวอย่างเช่น มังกรหยก ฤทธิ์มีดสั้น และชอลิ้วเฮียงค่ะ ซีรีส์จีนแนววังหลวง เป็นซีรีส์จีนที่นำเสนอการฟาดฟันของเหล่าสตรีในวังหลัง ตัวอย่างเช่น เรื่องบูเช็คเทียน หลู่อี้จ้วน และกงสือเฉินเซียงค่ะ ซีรีส์จีนแนวเทพเซียน เป็นการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเซียนทั้งนรกสวรรค์และโลกบาดาล ตัวอย่างเช่น เรื่องสามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ มธุรสหวานล้ำสลายกลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง และเรื่องสามชาติสามภพลิขิตเหนือเขนยค่ะ ซีรีส์จีนแนวสืบสวน เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องการสืบสวนสอบสวนในเหตุการณ์สำคัญๆต่างๆ อย่างเช่นเรื่องเปาบุ้นจิ้นเป็นต้นค่ะ ซีรีส์จีนแนวลูกกวาด เป็นเนื้อเรื่องที่นำเสนอความรักของวัยรุ่นและวัยต่างๆที่กำลังมีความรัก เป็นเนื้อเรื่องที่เบาสมองชวนฟินค่ะ หัวข้อที่ 2 ซีรีส์จีนที่เป็นตำนานจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง มาติดตามต่อกันเลยค่ะ ซีรีส์จีนที่เป็นตำนานเรื่องที่ 1 มังกรหยก มังกรหยกเป็นนวนิยายจีนแนวกำลังภายในของกิมย้ง ถูกดัดแปลงมาเป็นซีรีส์จีนนับครั้งไม่ถ้วน และที่เป็นตำนานคือเวอร์ชั่นปี 1976 ที่นำแสดงโดยหมีเซีย และปี 2000 ที่นำแสดงโดยซุปเปอร์สตาร์หญิงแห่งเมืองจีน หลิวอี้เฟยค่ะ ซีรีส์จีนที่เป็นตำนานเรื่องที่ 2 องค์หญิงกำมะลอ องค์หญิงกำมะลอผลิตขึ้นในปี 1999 นำแสดงโดยเจ้าเหวยและหลินซินหยู เนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับองค์หญิงจื่อเวยและจอมโจรหญิงเสี่ยวเยี่ยนจื่อที่ต้องการสลับตัวกันเพื่อสืบหาความจริง อีกคนนึงต้องการเป็นอิสระ อีกคนนึงต้องการสืบหาความจริง จึงเป็นตำนานแห่ง ซีรีส์จีนที่เป็นตำนานเรื่องที่ 3 บูเช็คเทียน จอมนางเหนือบัลลังก์ 2015 บูเช็คเทียนเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอู่ไม่เหนียง สนมไฉเหลินลำดับที่ 5 ที่ท้ายที่สุดนางได้ขึ้นเป็นจักรพรรดินีหญิงของจีนหนึ่งเดียวเท่านั้น และเวอร์ชั่นที่เป็นตำนานก็คือเวอร์ชั่น 2015 นำแสดงโดยฟ่านปิงปิงค่ะ ซีรีส์จีนที่เป็นตำนานเรื่องที่ 4 สามชาติสามภพป่าท้อสิบหลี่ เรื่องราวเกี่ยวกับเทพเซียนป๋ายเฉียนและเทพเซียนเยี่ยหัวที่ต้องมารักกันและใช้ชีวิตร่วมกันถึงสามชาติสามภพ นำแสดงโดยหยางมี่และจ้าวโหยวถิง ซีรีส์จีนเรื่องนี้มีเรตติ้งสูงสุดถึง 50,000 ล้านวิวในเว็บยูคุและไออีฉีค่ะ ซีรีส์จีนที่ห้ามฉายจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะ เรามาติดตามกันต่อเลยค่ะ ซีรีส์จีนที่ห้ามฉายเรื่องที่ 1 ปู้ปู้จินชิง ฝ่ามิติลิขิตสวรรค์ เรื่องราวของอาหลานเล่อ หญิงสาวในปัจจุบันที่ได้มีโอกาสข้ามไปยังราชวงศ์ชิง และกลายเป็นหม่าลั่วซี ฮองเฮาหนึ่งเดียวของจักรพรรดิคังซี เหตุที่ห้ามฉายซีรีส์จีนเรื่องนี้เพราะว่าได้มีเด็กสาวคนหนึ่งพยายามผูกคอตายเพื่อหวังที่จะข้ามภพไปยังราชวงศ์ชิง เพื่อได้ครองรักกับองค์ชายสี่เหมือนในเรื่องปู้ปู้จินชิงนั่นเองค่ะ จึงทำให้ทางการจีนสั่งระงับเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้ามภพและซีรีส์จีนปู้ปู้จินชิงค่ะ นี้เพราะกลัวว่าจะมีคนฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นอีกหลังจากดูซีรีส์จีนเรื่องนี้ ซีรีส์จีนที่ห้ามฉายเรื่องที่ 2 เจินหวน จอมนางคู่บัลลังก์ 2012 ซีรีส์จีนในปี 2012 ที่ว่าด้วยเรื่องราวของเจินหวน หญิงสาวที่เกิดในราชวงศ์ชิง และได้คัดเลือกเข้าวังมาเป็นนางสนม และได้เป็นฮองเฮาเจินหวนที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด เหตุที่ห้ามฉายเรื่องนี้เพราะว่าได้มีหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งไม่ทราบมณฑลในประเทศจีน ได้มีการตบตีกับหญิงชาวบ้านหลายๆคน เพราะว่ากลัวหญิงชาวบ้านนั้นแย่งสามีของเธอไปเหมือนในซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ทางการจีนจึงระงับฉายซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่ากลัวจะมีเหตุทะเลาะวิวาทเหมือนอย่างกรณีนี้อีก ซีรีส์จีนที่ห้ามฉายเรื่องที่ 3 ร้ายรักนักเสพติดปี 2016 ซีรีส์จีนที่ว่าด้วยเรื่องชายรักชายสองคน ชายรักชายนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายและร้ายแรงที่สุดในประเทศจีน จึงทำให้สีจิ้นผิงสั่งระงับซีรีส์จีนเรื่องนี้ทั้งๆที่ยังออกอากาศไม่จบ จึงทำให้สาวกวายในประเทศจีนนั้นต่างพากันเสียใจยกใหญ่ และทั้งหมดที่กล่าวมาในคลิปนั้น เป็นเรื่องราวความเป็นมาของซีรีส์จีนทั้งหมด ถ้าทุกคนชอบใจอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Daimondpetch Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ